ความเชื่ออะไรที่ทำให้คุณตื่นได้ทุกเช้า แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง สินเชื่อธนาคารออมสินเชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคมเพื่อคนไทยทุกคน
กูบอกแล้วใช่ไหมว่ากูรีบอ่ะ มัวเดินชักช้าอยู่ได้
ก็รีบอยู่นี่ไง จะอะไรตั้งหนาเนี่ย
ถ่วงความเจริญชิบหาย
อย่า มันไม่ดี คนไม่ดีอย่า คนไม่ดีอย่า
แล้วแกนี่เป็นใครวะ
คนไม่ดี
ทำมาเป็นปกป้องผู้หญิง มึงไม่รู้จักกูซะละ
ตั้มพอเถอะ
มันไม่ดีอย่า อย่า อย่า มันไม่ดี
หนูรู้ค่ะ แต่ว่าหนูรักเขา หนูหวังว่าความรักของหนูอ่ะจะทำให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้
ไหนดูสิเพื่อนรักฉันเป็นอะไรเนี่ยไหนดูสิ เฮ้ย ทำไมสภาพแกเป็นแบบนี้อ่ะ ไอ้ตามอีกแล้วใช่ไหม
ไม่มีอะไรหรอกแก
เมื่อไหร่แกจะเลิกกับมันสักทีวะ
ก็มันรักอ่ะแล้วจะเลิกได้ยังไงวะ
อย่าปล่อยให้ใครทำร้ายคุณเพียงเพราะว่าคุณรักเขานะคะ เพราะว่าน้อยครั้งที่คุณจะได้ความรักกลับคืน
กูบอกแล้วใช่ไหมว่ากูรีบอ่ะ มัวเดินชักช้าอยู่ได้
ก็รีบอยู่นี่ไง จะอะไรตั้งหนาเนี่ย
ผู้หญิงแม่งน่ารำคาญ ถ่วงความเจริญชิบหาย
อย่า มันไม่ดี คนไม่ดีอย่า คนไม่ดีอย่า
แล้วแกนี่เป็นใครวะ
คนไม่ดี
ทำมาเป็นปกป้องผู้หญิง มึงไม่รู้จักกูซะละ
ตั้มพอเถอะ
มันไม่ดีอย่า
รีบไปไม่ใช่หรอ ไปดิ
กูฝากไว้ก่อนนะมึง
ขอบคุณมากนะคะคุณลุง
อย่า อย่า มันไม่ดี
หนูรู้ค่ะ แต่ว่าหนูรักเขา หนูหวังว่าความรักของหนูอ่ะจะทำให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ขอบคุณมากนะคะคุณลุง
อย่านะ มันไม่ดี อย่า คนไม่ดี
ยายน้ำฝน ข้าวมาและจ้า ไหนดูสิเพื่อนรักฉันเป็นอะไรเนี่ยไหนดูสิ เฮ้ย ทำไมสภาพแกเป็นแบบนี้อ่ะ ไอ้ตามอีกแล้วใช่ไหม
ไม่มีอะไรหรอกแก
มันจะไม่มีอะไรได้ยังไงอ่ะดูสิเนี่ย เมื่อไหร่แกจะเลิกกับมันสักทีวะ
ก็มันรักอ่ะแล้วจะเลิกได้ยังไงวะ
รัก รักจนลืมความเจ็บปวดของตัวเองเนี่ยนะ แกเห็นลุงคนนั้นปะ เมื่อก่อนเนี่ย ลุงแกเขามีลูกสาวคนหนึ่ง ลูกสาวเขาอะ ยอมทนทุกอย่างพอคิดว่าความรักเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงใครได้ แต่แกรู้ผลลัพธ์ของความรักนั่นไหม ตอนเนี้ย ลุงแกได้เสียลูกสาวเขาไปแล้ว
จริงดิ
นี่ แกเลิกคิดว่าความรักของแกอะจะเปลี่ยนแปลงใครได้นอกจากตัวแกเองได้แล้วนะเว้ย ดูสิเนี่ย กินข้าวก่อน
เจ้าโปรดฉันหรือเปล่าเนี่ย
แน่นอน
เฮ้ย นั่งทำอะไรอ่ะ แล้ววันนี้มีอะไรกิน
ไม่มี เราไม่ได้เตรียมไว้อะ
อ้าว เฮ้ย แล้วทำไมไม่ทำวะ มัวทำตัวไร้ประโยชน์อยู่ไง
ตั้ม เราว่าเราเลิกกันเถอะ
ฮะ อะไรเนี่ย เป็นอะไรอีก
เราทนไม่ไหวแล้วที่เราอยู่แบบเนี้ย มากกว่าเจ็บตัวมันเจ็บใจรู้ไหมตั้ม เราให้ความรักเธอไปเท่าไหร่มันไม่เคยมีค่าพอเลยอะ
หมายความว่าอะไร เขาก็รักฝนไง
รักเหรอ ดูแผลบนตัวเราสิตั้ม แล้วนี่มันเรียกว่าความรักของตั้มปะ
จะไปไหน
แล้วมายุ่งอะไรด้วยอะ ทำไมทำงี้วะ
ออกไปก็ไปหาคนอื่นใช่ปะ
คิดอยากเป็นเจ้าของชีวิตไม่ได้หรอก
กูบอกว่าไม่ให้ไป ฝน เขาขอโทษนะ เขาจะไม่ทำอีกแล้ว ฝนอย่าไปเลยนะ
มันสายไปแล้วตั้ม เราเคยรักเธอมากกว่ารักตัวเองซะอีกอะ แต่ครั้งเนี้ยเราขอรักตัวเองบ้างนะ และถ้ามีโอกาสอะ อย่าไปทำแบบนี้กับใครเขาอีก
ฝน
ความรักไม่เคยทำร้ายใคร เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้ใครใช้ความรักมาทำร้ายเรานะคะ
ไงทัศน์ ได้งานทำไหม
ผมก็พยายามอยู่นี่ไงพ่อ ถ้าพ่อไม่ช่วยอ่ะ พ่อก็เลิกพูดเถอะ พ่อเลิกดูถูกลูกตัวเองสักทีเถอะ สวัสดีครับ ใช่ครับ ฮะ จริงเหรอครับพี่ ได้ครับได้ครับวันนี้ผมสะดวกครับ
น้องยังไม่มีสังกัดใช่ไหม
ยังไม่มีครับ
พอดีเลยคือตอนนี้บริษัทของพี่เนี่ยกำลังต้องการปั้นนักแสดงใหม่อยู่ น้องสนใจไหม
สนใจครับพี่
ขอบคุณคุณน้ำมากนะครับที่ให้ความสนใจในตัวลูกชายผม
ไม่เป็นไรเลยค่ะเรื่องแค่นี้เองเราช่วยกันได้อยู่ค่ะ
นี่ครับที่คุณน้ำขอไว้
ขอบคุณมากนะคะ
เฮ้ย นี่มันอะไรกันนะอย่าบอกนะว่าพ่อให้เงินคุณน้ำอ่ะ